สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ที่น่ารักทุกคนนะครับ กลับมาพบกับครูบอสและวิชาภาษาไทยอีกแล้วอ่านักเรียนเป็นยังไงบ้างเอ่ย สบายดีกันหรือเปล่า อ่ะในชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เรียนไปในเนื้อเรื่องของโอมพินิจมหาพิจารณาไปแล้วใช่ไหมครับคำศัพท์ในบทเรียนเราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วอ่ะในชั่วโมงนี้เนี่ยครูบอสนะครับจะพานักเรียนทุกคนไปฝึกอ่านเป็นการอ่านเรื่องก่อนจะเชื่อสิ่งใดให้ยั้งคิดนั่นเอง ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะนักเรียนก็ต้องหยิบหนังสือภาษาพาทีขึ้นมา แล้วเปิดไปในหน้าที่ เก้าสิบหก เป็นเรื่องของการอ่านเสริมก่อนจะเชื่อสิ่งใดให้ยั้งคิดนะครับ นักเรียนครับก่อนที่เราจะเริ่มการอ่าน นักเรียนยังจำได้หรือเปล่า การแบ่งวรรคการอ่านบทอาขยานที่ถูกต้องเป็นยังไง อ่านักเรียนต้องสังเกตแต่ละวรรคนะครับว่ามีกี่พยางค์อ่าถ้าวรรคนั้นมี แปด พยางค์นักเรียนก็ต้องแบ่งเป็น สาม พยางค์ สอง พยางค์ และ สาม พยางค์ และถ้าวรรคไหนมี เก้า คำเนี่ยนักเรียนก็ต้องแบ่งเป็น สาม พยางค์ สาม พยางค์ และ สาม พยางค์นะครับอ่านักเรียนสังเกตไหมครูบอสเนี่ยแบ่งวรรคตอนการอ่านมาให้เรียบร้อยเลย นักเรียนก็สามารถหยิบดินสอนะครับขึ้นมาขีดแบบครูบอสไว้ในหนังสือของนักเรียนก็ได้นะครับ เพื่อที่นักเรียนจะได้อ่านได้ถูกต้องนั่นเอง นักเรียนพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปอ่านพร้อมกันเลย หนึ่ง สอง สาม ก่อนจะเชื่อสิ่งใดให้ยั้งคิด สติติดตามดูรู้วิถี คำเขาบอกเรื่องเขาเล่าฟังเข้าที แต่ความจริงอาจไม่ดีดั่งวาจา ได้ยนยินสิ่งใดอย่าใจร้อน ค่อยผ่อนผันพินิจคิดค้นหา ฟังแล้วตรองมองด้วยจิตพิจารณา เห็นคุณค่าจึงค่อยดำเนินการ เขาว่าดีดีอย่างไรให้รู้แน่ ใช่ดีแค่ปลายลิ้นยินคำหวาน แม้นหลงเชื่อพลาดไปใจร้าวราน จงคิดอ่านพิเคราะห์ให้เหมาะหทัย คำเขายอรอไว้หนาอย่าเพิ่งเชื่อ อาจยอเพื่อให้หลงเพลิดเตลิดใหญ่ ยอเพื่อผลเพื่อประโยชน์ใช่จริงใจ หากรู้ทันยังได้ไม่หลงทาง โอมพินิจพิจารณานำมาคิด น้อมนำจิตไม่กังวลมนหมองหมาง สติมาปัญญามีเดินสายกลาง สงบสว่างมั่นดำรงสู่ธงชัย อ่าเป็นยังไงบ้างครับนักเรียน อ่านตามทันกันหรือเปล่า อ่าถ้ายังไม่ทันเนี่ยนักเรียนก็ต้องฝึกนะครับ เนี่ยนักเรียนในบทอาขยานบทนี้นักเรียนได้ข้อคิดอะไรไหมเอ่ย อ่าในบทอาขยานบทนี้นะครับนักเรียนเขาให้ข้อคิดมาว่า ก่อนที่เราจะเชื่อหรือจะทำอะไรนักเรียนก็ต้องให้ยั้งคิดนะครับ ถ้ามีคนมาบอกอะไรเนี่ยนักเรียนก็อย่าเพิ่งเชื่อต้องคิดพิจารณาให้รอบคอบก่อนอ่ะเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเสียใจในภายภาคหน้านั่นเอง ถ้านักเรียนยังอ่านไม่คล่องเนี่ยนักเรียนต้องต้องฝึกเยอะๆนะครับอ่ะทีนี้นักเรียนได้ฝึกอ่านกันไปแล้วครูบอสก็มีคลิปวิดีโอการอ่านแบบใส่ทำนองเสนาะมาด้วย จะเป็นยังไงนักเรียนไปดูกันเลยครับ
ก่อนจะเชื่อสิ่งใดให้ยั้งคิด สติติดตามดูรู้วิธี คำเขาบอกเรื่องเขาเล่าฟังเขาที แต่ความจริงอาจไม่ดีดังวาจา ได้ยนยินสิ่งใด อาจใจร้อน ค่อยพันผ่อนพินิจ คิดค้นหา ฟังแล้วตรองมองด้วยจิต พิจารณาเห็นคุณค่าจึงค่อยดำเนินการ เขาว่าดีดีอย่างไรให้รู้แน่ใช่ดีแค่ปลายลิ้นยินคำหวาน แม้นหลงเชื่อพลาดไป ใจร้าวรานจงคิดอ่านพิเคราะห์เหมาะหทัย คำเขาย่อรอไว้นะอย่าเพิ่งเชื่ออาจย่อเพื่อให้ลงเพลิดตะเลิดใหญ่ ย่อเพื่อผลเพื่อประโยชน์ใช่จริงใจ หากรู้ทันยังได้ไม่ลงทาง โอมพินิจพิจารณานำมาคิด น้อมนำจิตไม่กังวลหม่นมองมาง สติมาปัญญามีเดินสายกลาง สงบสว่างมั่นดำรง สู่ธงชัย
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน การอ่านแบบใส่ทำนองเสนาะเนี่ยไพเราะหรือเปล่าครับ ถ้านักเรียนฝึกอ่านคล่องแล้วอ่านจนได้แล้วนะครับ นักเรียนก็อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอการอ่านมาอวดครูบอสด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับนักเรียนครูบอสก็หวังว่านักเรียนทุกคนจะมีความสุขกับการอ่าน มีความสุขกับการเรียนวิชาภาษาไทยนะครับ นักเรียนในชั่วโมงนี้เนี่ยครูบอสก็ต้องลาไปแล้ว และพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะครับ สวัสดีครับ